ใกล้จะปีใหม่ละ สมศรีก็ตื่นแต่เช้าเลยเนาะทำความสะอาดเจ้า เพราะว่า ต้นปีใหม่วันที่ห้าเดือนหน้าสมศรีก็ต้องเริ่มทำงานแล้วเนาะ ก็เลยต้องทำความสะอาดห้องครัวก่อนเจ้า ทำเดือนแล้วก็ทำมาเนาะแต่ว่ามันยัง มันเรียบร้อยดีแต่ ก็อยากจะทำทำทำให้มันเสร็จเสร็จเจ้า เดี๋ยวเวลาไปทำงานแล้วก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่าสมศรีต้องตื่นแต่เช้านั่งรถไฟไปทำงาน ประมาณ สี่สิบนาทีปะนะเวลานั่งรถไฟอะ เพราะว่าจักรยานมันปั่นไปมันได้มันไกลเนาะ กะ ถ้าแม่บ้านคนไหน ที่อยู่เดนมาร์กคนไหนใจรถเครื่องมอเตอร์ไซค์แบบไหน แนะนำสมศรีมาได้นะเจ้า ถ้ามีรูปภาพมาด้วยก็จะดีเลย เพราะว่าสมศรีอยากจะหาซื้อมอเตอร์ไซค์สักคัน บางคนบอกทำไมไม่ซื้อรถยนต์ ขับรถยนต์ อากาศก็ไม่หนาว ถามว่ามันไม่หนาวนะ มันหนาวนะ อากาศมันหนาวเออ อากาศมันหนาวทำไมไม่ขับรถยนต์ เรื่องขับสมศรีก็ขับรถยนต์ขับเป็นนะเจ้ารถยนต์อะเพียงแต่ว่า เวลาจอดน่ะ ที่นี่ขนาดฝรั่งเขายังโดนปรับ สามีสมศรีขนาดแกขับรถเป็น คนเดนมาร์กยังโดนปรับปรับทีมเจ้น้อยๆนะเจ้า กาปรับตีจอดรถนะไม่ใช่ว่า นี่ที่นี่จอดได้จอดได้เหมือนบ้านเฮามันใจนะเจ้า การจอดรถที่นี่มันต้องแบบ ต้องหู หรืออย่างภาษาเดนมาร์กสมศรีก็อ่านได้เนาะ อ่านภาษาเดนมาร์กได้แล้วก็เขียนได้ตัว ที่แน่ๆ คือสอบใบขับขี่ก็ยากแหละแถมอย่างรถปกขับคนละฝั่งกันนะ คนคนคนที่ขับรถประเทศนี้ได้ถือว่าเก่งนะ แต่สมศรีนี่ยอมรับว่า ไม่เก่งขนาดนั้นเจ้า นั่งรถไฟก็สบายดี แต่เพราะว่าเอ่อตีทำงานมาก็มันก็ไม่ได้ไกลจากตี สถานีรถไฟตัวใดเนาะ กะ ลองลองทำงานดูสักเดือนก่อนเจ้า ก็จะหาซื้อมอเตอร์ไซค์สักคัน อยากจะได้มอเตอร์ไซค์แบบเบาๆอ่ะ อืม อยากได้แบบหนัก ก็ลองดูก่อนว่าจะทำได้แค่ไหนเนาะ จะทำความสะอาด เอ่อ บ้านพักคนชรา เปลี่ยนงานลองดูค่ะ เพราะว่าสมศรีต้องการทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไง มันต้องการทำงานวันเสาร์อาทิตย์ เพราะอีกอย่างหนึ่งเราก็อายุนักแล้ว ทำแค่ทำเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง บ่ายสองโมงเกิงนี่ก็ ก็พอละเจ้า จริงๆ ก็ยังบางคนก็หูเนาะทำไมสมศรีต้องไปทำงานอีกก็อยู่บ้านมันก็อยู่บ้านเฉยๆเนาะ ก็ ก็เลยต้องไปทำงานอีกอย่างก็ยังได้กลับไปอยู่เมืองไทยแต่เจ้าก็เลยเออมีงานทำก็ทำไปก่อน จริงๆทำก็ได้นะงานนะ แต่ว่า ก็ยังตีบอกนะอยู่บ้านมันก็กว่าจะ มันมีอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยต้องไปทำงานอะไรดีแล้วเจ้านี่ก็อยู่เปล่าๆเนาะ ตอนแรกว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทยแต่ก็ยังกลับได้เตี่ยไงเพราะคุณสามีก็ยังเกษียณเตี่ย อีกอย่างภาระเราก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวคนจะถามอีกไม่มีลูกทำไมถึงมีภาระ <laughs> ภาระไอ้สะปีสาวกับไอ้บ่าวไงอยู่บ้าน ทุกเดือนทุกเดือน ไปอยู่เมืองไทยอากาศมันร้อนด้วยก็ยังบ่รู้ว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า ว่าจะลองไปอยู่สักสองสามเดือนนี่ สมศรีก็ทำความสะอาดบ้านกับ นี่แหละเจ้าทำห้องครัวทำวันละเล็กละน้อยเนาะ ขับรถบ้านเขานี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะสมศรียอมรับเลยคนไหนขับรถขับรถได้นี่คือเก่งมาก สมศรีมันกลัวอย่างกลัวไปจอดตีผิดถ้าจอดตีผิดแล้วก็ต้องจ่ายค่าจอดรถแล้ว ถ้าเราไม่ได้จ่ายนะถ้าเขามาตรวจ เราก็โดนปรับ ปรับที่เป็นแปดร้อยพันหนึ่งเจ้า แปดร้อยโครนกับสี่พันบาทบ้านเฮาเลยนะ ก็คือ เอาดีกว่าเจ้า นั่งรถไฟก็สบายดี รถไฟก็อยู่ใกล้บ้านนี่เจ้า เอาก็ไปเจ้าๆน้อยก็เพียงแต่ว่าเออกลับไปตื่นเจ้าน้อยน่ะแต่สมศรีก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วไปทำงานกับคน บ้านพักคนชรากะอาจจะอู้ภาษาได้เนาะวันหน้า ลองดูคนเฮามันก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนการทำงานมันอยู่ที่เก่ามันก็จำเจเนาะ ก็เลยเปลี่ยนตีใหม่ของเจ้า ทำความสะอาดห้องครัว ถ้าทำก็เป็นน้ำมันน่ะเนาะ น้ำมันกินน้ำมันหรือว่าน้ำมันมันกระเด็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีดมีหลายคนก็ถามสมศรีทำไมมีมีดเยอะมีดเยอะเจ้าเพราะว่าแต่ก่อนเจ้าเขาเปิ่นทำรายการทีวีเนาะ มาสเตอร์เชฟ พอรายการทีวีจบ ก็ได้เอาของกลับบ้านไงก็เป็นมีดเป็นหม้อเป็นอย่างนี้นะเจ้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะเจ้าขอบคุณค่ะ